ดูละครซีรีส์รายการวาไรตี้ซิทคอมฟรีโหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play อย่าลืมนะครับ สามารถดูผ่านเว็บไซต์ได้ด้วย oned.net
ขอกล่าวอะไรนิดนึงนะคะ หลังจากที่ทุกๆท่านนะคะแล้วก็คนอีกมากมายที่ ได้มาร่วมกัน แล้วก็ได้จัด งานไว้อาลัย ที่พี่พูดถือว่าสวยงามแล้วก็สมเกียรติให้กับ น้องโมเมื่อ มีนาคมนะคะต้นเดือนที่ผ่านมา วาระนี้ก็มาถึงที่เราก็มาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งและคงจะเป็น งานสุดท้ายที่เราจะทำให้กับน้องโมได้ในโลกนี้นะคะ แต่พี่ปุ๊ก็อยากจะบอกกล่าว ให้พวกเรามั่นใจว่า ร่างกาย ของน้องโมในโลกนี้เท่านั้นที่หมดวาระ เพราะว่า ตอนนี้ วิญญาณของน้องโม มีสภาพใหม่ได้ร่างกายใหม่ซึ่งพระคัมภีร์เรียกว่า กายวิญญาณ เป็นกายที่เหมาะกับสวรรค์ เป็นกายที่ถาวรแล้วก็ไม่มีใคร หรืออะไรที่จะพรากเธอไปได้อีก เพราะฉะนั้นผู้อยากจะให้ความจริงอันนี้ทำให้ ทุกคนรู้ว่า น้องโมยัง มีชีวิตอยู่นะคะอยู่ที่ดีกว่าเรา เหมือนที่พระเยซูตรัสว่าผู้ที่เชื่อในเรา แม้เขาตายไปแล้วเขายังมีชีวิตอยู่ นอกจากนั้น พระเจ้ายังบอกเราบอกว่า เมื่อเรา หรือน้องโมเนี่ยได้ไปถึงที่นั่นแล้ว พระเจ้าจะเช็ดน้ำตาทุกหยด เพราะว่าที่นั่นไม่มีความเศร้าโศก อีกต่อไปไม่มี ความเจ็บไข้ได้ป่วยอีกต่อไปไม่มีความชราไม่มีความตายอีกต่อไป แล้วก็ไม่มีความมืดอีกต่อไปไม่มี ความกลัวอีกต่อไป นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ จะทำให้เรา มีความหวังใจแล้วก็ อยากจะ ชวนให้ทุกคนเนี่ยตั้งเป้าไว้เลยว่า ถ้าวาระเรามาถึง จะต้องจากไปเนี่ย เราจะไปอยู่ที่นั่นด้วยกัน เพราะว่าคิดว่าต้องเป็นที่ที่เราอยากไปกันอยู่แล้วนะคะ เพลงที่พี่ผู้จะร้องอย่างที่โบบอกเป็นเพลง ที่พูดถึง สถานที่นี้แหละที่เราจะไป ก็อยากให้ทุกคน ได้รู้ว่าความจริงของพระเจ้านั้นทำให้เรา มีความหวังนะคะแล้วก็ขอให้บทเพลงนี้เป็นความหวังของพวกเราที่นี่ทุกคนด้วย เพื่อเราจะได้ไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจจนเกินไป เราจะได้พบกันที่นั่นแน่นอนค่ะ พระองค์เจ้า ทรงเช็ดน้ำตา ความชรา ป่วยตายไม่มี ในสวรรค์ ไม่นับเดือนปี เพราะไม่มี กลางคืนอีกเลย มีสถานอันงดงามเลิศนักหนา ถ้าเราเชื่อจึงจะเห็นได้แก่ตา พระบิดาประทับคอยทุกเวลา และเดี๋ยวนี้ยังเตรียมที่ไว้คอยท่า ในเวลา ไม่ช้านาน จะได้ไปถึงที่พัก อันสำราญในเวลา ไม่ช้านาน จะได้ไปถึงที่พัก อันสำราญ เราจะร้องเพลงบรรเลงโมทนา ในสวรรค์เราพากันเปรมปรีดา ไม่เป็นทุกข์มีแต่สุขชั่วกันป่า เพราะได้อยู่กับพระเจ้าบนเมืองฟ้า ในเวลา ไม่ช้านาน จะได้ไปถึงที่พัก อันสำราญ ในเวลา ไม่ช้านาน จะได้ไปถึงที่พัก อันสำราญในเวลา ไม่ช้านาน จะได้ไปถึงที่พัก อันสำราญ ในเวลา ไม่ช้านาน จะได้ไป ถึงที่พัก อันสำราญ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะได้ไปที่นั่นได้ กันขอบคุณมากค่ะ